อังคารที่ 9 มกราคม 2567 ทัศนะแนวทางฟุตบอลทูเดย์วันนี้นำเสนอ 4 คู่ มีคู่ไหนกันบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกัน รู้ดีว่าดาร์บี้เคาน์ตี้สถิติในการเข้าทำเฉียบขาดกว่าเบรนท์ฟอร์ดอยู่แล้ว แล้วเกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองท่ามกลางแฟนบอลทั่วสนาม มองว่าเกมนี้มีหนึ่งลูกในกำมืออย่างแน่นอน วันนี้เลยให้เชียร์ดาร์บี้เคาน์ตี้คู่ที่2มิลเดิลสโบเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีว่าด้วยชื่อชั้นและผลงานทีมที่เจอกันมาเป็นเชลซีที่เก็บชัยได้รวดดูแล้วเกมนี้เชลซีเข้ารอบชิง เลยขอเลือกเชียร์สิงห์น้ำเงินเชลซีคู่ต่อไป ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาและด้วยสถิติที่เจอกันมาเป็นทางของฟิออเรนติน่าที่ขึ้นชื่อลือชามากกว่าแล้ววันนี้ได้เล่นในสนามอาเตมิโอฟรังกี้ดูแล้วเกมนี้คงผ่านโบโลญญาไปได้อย่างแน่นอนวันนี้ให้เลือกเชียร์ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าคู่ต่อไปคู่สุดท้ายเอตโตริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของปอโต้ฝั่งทางด้านของเอตโตริดก็ช้ำตั้งแต่เกมแรกของปีที่แพ้สปอร์ติ้งลิสบอนมา 5-1 แล้ววันนี้สอแววจะแพ้ในรอบ 16 ทีมในบอลถ้วยโปรตุเกสครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาเจอกับปอโต้ที่ฟอร์มกำลังเข้าร่องเข้ารอยในตอนนี้บอกได้เลยคำเดียวว่ามีชัยไปกว่าครึ่งจัดปอโต้ ถ้าหากชื่นชมในผลงานการวิเคราะห์ของเราฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ